เทคนิคการถ่ายกลางฝนด้วยเลนส์ Sony FE แปดสิบห้า F หนึ่งจุดสี่ GM Mark ทู สำหรับตัวคนถ่ายนะ คุณก็อาจจะใช้วิธีกางร่มมือหนึ่งและอีกมือหนึ่งถือถ่ายแกลบแกลบแกลบแบบนี้ก็ได้ ส่วนนางแบบก็ถือร่มใสอะไรก็ว่ากันไปตามคอนเซ็ปต์หรือถ้าใครอยากจะถือกล้องสองมือแบบนี้นะครับ แต่คุณต้องมีไอเทมเพิ่ม อันนี้คือถุงกันฝน Ulanzi รุ่น อาร์ ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ มาซื้อได้นะ อันนี้มีขายกล้องคุณก็จะไม่โดนฝนละ เทคนิคแรกคือการถ่ายให้เห็นเม็ดฝน การจะเห็นเม็ดฝนได้เนี่ยมันประกอบไปด้วยปัจจัยหลายอย่าง หนึ่ง มีแสงที่ย้อนกลับเข้ามา เราถึงจะเห็นเม็ดฝน และ สอง เม็ดฝนอยู่บนฉากหลังที่ค่อนข้างจะมืดหรือมีสีเข้ม เราจะเห็นเม็ดฝนนะฮะ บน background ที่ค่อนข้างจะเข้มแบบนี้เออสวยพี่ นี่คือเทคนิคของการถ่ายให้เห็นเม็ดฝนนะครับทุกคน ถัดไปครับเป็นเรื่องของการถ่ายให้หยุดเม็ดฝน คุณจะต้องใช้ speed shutter เร็วๆ เช่น หนึ่ง ต่อ หกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่ง ต่อพัน เดี๋ยวผมจะถ่ายที่ หนึ่ง ต่อพันให้คุณดูนะ แล้วผมก็จะมาเร่ง ไอ เอส โอ แบบนี้นะฮะ แชะ ตอนนี้เม็ดฝนจะหยุดเป็นเม็ดกลมๆเลยครับ สวยพี่ เออ นี่ถ่ายหยุดเม็ดฝนนะครับ สวย แต่บางทีเราก็อยากจะได้เม็ดฝนเป็นเส้นยาวๆคำตอบคือใช้ speed shutter ช้าๆ เช่น speed shutter หนึ่งต่อ ยี่สิบห้า ถึง หนึ่ง ต่อ ห้าสิบ เดี๋ยวผมจะเปิด speed shutter หนึ่งต่อ ยี่สิบห้า ให้คุณดู speed shutter หนึ่งต่อ ยี่สิบห้า เลยนะครับ แต่กล้องคุณต้องมีกันสั่นที่โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะว่าเม็ดฝนเป็นเส้นเป็นยังไง นี่คือเม็ดฝนเป็นเส้นครับ คุณจะเห็นเลยว่าเม็ดฝนเนี่ยนะครับ มันยาวๆออกมาแบบนี้เลย หนึ่งต่อ ยี่สิบห้า นะฮะ หรืออย่างมั่นคงนะครับ หาแสงหาไฟ เออ นั่นสวยครับ นั่นแหละ very good เออ acting ไปเลย หนึ่งต่อ ยี่สิบห้า นะครับ จะได้ฝนเป็นเส้นแบบนี้ครับ และเทคนิคสุดท้ายคือการใช้ speed shutter ปานกลางประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า วัดแสงแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บสว่างประมาณนี้ แล้วให้ตัวแบบนะครับ มีการ movement ใช่ใช่แล้วก็หมุนยิ้มยิ้ม feeling แล้วเดี๋ยวพี่จับรัวๆไปเลยนะ ใช้การถ่ายรัวช่วยนะครับ แบบนี้ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง ไป เออ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือเก็บ moment เก็บ movement นะฮะ เพราะว่ามันเป็นฝนไงฮะ เราย่อมจะเก็บ movement อารมณ์อะไรแบบนี้ได้ โอเคพี่เข้าที่ แล้วก็ไปข้างๆเลยนะ เดินไปพร้อมกัน หนึ่ง สอง ไป สวยมากพี่ โอเค ภาพจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ฮะทุกคน พี่สาวผมก็กระโดดโลดเต้นกลางสายฝน ฝนตกพื้นจะเฉอะแฉะ พอเฉอะแฉะปั๊บมันจะมีเงาสะท้อน เราจะมาถ่ายเอาเงาสะท้อนกัน มันจะได้เงาสะท้อนแบบนี้ นี่อารมณ์ประมาณแบบนี้ฮะ แต่เราต้องกดกล้องต่ำลงพอสมควรเลยครับ อย่างเมื่อกี้ผมก็แบบกดกล้องต่ำมากถึงจะได้เงาสะท้อนแบบนี้นะ
ภาพทั้งหมดผมก็ถ่ายเป็นทั้ง RAW และ JPEG นะครับ ใครจะเอาไปทำต่อแบบผมก็ได้ ก็คือเอาไฟล์ RAW เนี่ยไปแต่งโทนต่อใน Adobe Lightroom นะครับ ถ่ายหยุดเม็ดฝน ถ่ายให้ฝนเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็ถ่ายเก็บโมเมนต์กลางฝนนะครับ
หน้าฝนเนี่ยคุณจะได้ภาพอย่างที่คุณไม่เคยได้มาก่อน